ออนิวไททันโฉมใหม่โฉมปัจจุบันนะคะ วันนี้วายจัดให้เป็น 4 ประตูยกสูง เกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้เป็นไททัน 2.4 Ultra นะคะ ลูกค้าคะเป็นตัวเกียร์ธรรมดารถปี 23.25 ไมล์เพียงแค่ 400 กิโลเท่านั้นนะคะ เหมือนพี่ได้ป้ายแดงไปขับเลยนะ คันนี้นะคะ ป้ายแดงขายประมาณ 900,000 กว่าบาท มาหาเราวันนี้เอาไปเลย 659,000 บาท งวดตลอดสัญญา 11,200 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ผ่อน 7 ปี 84 งวด เริ่มต้นฟรีดาวน์นะพี่จ๋าอ่ะเดี๋ยวดูตัวรถกันเลย คันนี้ลูกค้าบอกเลยว่าฟังก์ชันจัดเต็มมาครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวานะคะ มีพร้อมนะคะ ระบบความปลอดภัยดีเยี่ยมกล้องถอยนะคะ ด้านหน้า 1 ตัวเซ็นเซอร์อีก 4 ตัวลูกค้าขาตาไฟ LED โปรเจคเตอร์ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมีมาให้ครบ คันนี้ยาง Bridgestone ขอบ 18 ลูกค้า เท่ๆเดิมๆโรงงานนะคะ 4 ประตูยกสูงคันนี้นะคะ มีบันไดข้างให้ กระจกโครเมียมมีไฟเลี้ยวมีกล้องถอยให้อีก 360 องศาลูกค้าจ๋า ระบบไฟฟ้ารอบคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าต่างประตูคนนั่งนะคะ ครบหมด ไมล์40,000ไมล์แท้ไม่มีกอรับประกันศูนย์ไปเลย 5 ปี อ่ะคันนี้ลูกค้าขาหน้าจอเชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงนะคะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะ คันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction เบาะหนัง รอบคันด้านบนหลังคาสะอาดสะอาดลูกค้ามีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ บอดี้รถขออนุญาตไม่แหกนะคะ เพราะว่ารับประกันแน่นอนว่ารถนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ด้านหลังลูกค้ากว้างๆนั่งได้ 3-4 คนมีพักแขนวางแก้วนะคะ คอนโซลใหม่ ๆ เลย คันนี้ออกเป็นสีขาวมุกนะลูกค้านะ บางเดิมทั้งคัน ด้านหลังจัดไปอีกเซ็นเซอร์กันชนท้าย 4 ตัวนะคะ กล้องถอยฝากระโปรงหลังอีกหนึ่งนะ แล้วก็ คันนี้ลูกค้าคะแม็กไลเนอร์ตรงรุ่นนะคะ รถไม่มีช้ำมาเลย นี่ ขึ้นง่ายขึ้นสะดวกนะคันนี้นะคะล็อกใส่ของแล้วก็แอร์แบ็กอีก 2 ลูกนะพี่จ๋าอ่ะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อหนึ่งสองไอ้ยาอุ้ยลูกค้าไว้เพิ่งเห็นลูกค้าดูนั่นนะคะ มีกล้องหน้ารถให้อีกนะโหคุ้มมากๆคันนี้กล้องเยอะนะคะอ่ะแล้วก็น็อตเดิมๆค่ะหน้าเดิมๆแบตเตอรี่เก่าเปลี่ยนให้เครื่องยนต์สตาร์ทไว้ให้แล้วระบบเบรก ABS นะคะแผ่นกันความร้อนอยู่ก็สำหรับคันนี้นะคะ ระบบความปลอดภัยรอบคันคันนี้ลูกค้าขาใครมองหาอยู่นะคะ จัดเลยเบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดด้านล่างทักมาโทรมาได้เลยจ้า